ครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้อง เสน่ห์มาแล้ว บ่ได้เข้าป่าพี่น้องมานี่อยู่เฮือน อยู่เห็นยังตาเสน่ห์คือบ่เข้าไปหาสมุนไพร มื้อนี้มันครึ้มพี่น้องฝนตกสามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยพายุเข้า ก็เลยบ่ได้ออกไปหาสมุนไพร ก็เลยแต่ว่าผมมีสมุนไพรอยู่ในเฮือนนี่ผมเอามาปลูกไว้ ก็เลยสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าเพิ่นอยากเบิ่งใบมันครับผมใบสมุนไพร ของไอ้โสมสบา เพิ่นอยากรู้จักว่าใบโสมสบาเป็นได้ได เพิ่นเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นสิเอาไป หาแล้วมาต้มอยู่ต้มกิน เอาไว้บำรุงร่างกาย สมุนไพรตัวนี้เป็นสมุนไพรโสมชบาครับผมพี่น้อง เอาไว้บำรุงร่างกายท่านชายนะครับผม ว่าแล้วก็มาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง นี่คือใบของโสมสบาเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ที่อยากเบิ่งหูจักเด้อครับเด้อใบเพิ่นเป็นยักษ์ๆเนี่ยนี่แหละพี่น้อง อันนี้มันงามพี่น้องใบเพิ่นงามเพิ่นละใบใหญ่ ธรรมดาเพิ่นก็ใบลี่ๆนี่แหละพี่น้องนี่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 ใบตัวนี้ก็เป็น ใบคล้ายๆใบสามเหลี่ยมเด้อพี่น้องเด้อคล้ายๆรูปหัวใจในนี่แหละ ในแคบแคบแคบข้างๆเพิ่นนี่เป็นยักษ์ๆครับผมพี่น้อง นี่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  ใบเพิ่นจะเป็นยักษ์ๆเด้อพี่น้องเด้อใบเพิ่นฮะให้สังเกตเบิ่งดีๆพี่น้องใบเพิ่นออกสีม่วงๆหรือสีเขียวแบบนี้แหละพี่น้องเนี่ยออกสีม่วงๆอมน้ำตาลแดง อมน้ำตาลแดงนี่แหละพี่น้องไอ้มันมันก็แล้วแต่พี่น้องไอ้บางที่ใบมันก็บอบอมน้ำตาลนี่เขียวนี่ใบนี่ แต่ใบทั้งเท่งนี่อมน้ำตาลแดงครับต้นเดียวกันนี่พี่น้อง เอามาต้มอยู่ต้มกินนะพี่น้องเด้อขุดเอาหัวมันนั่นแหละพี่น้องหัวเพิ่นกาคล้ายๆกับมันเผานั่นแหละ นี่สังเกตมากๆเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ มากเพิ่นจะเป็นอย่างนี้พี่น้อง ออกเหลี่ยมๆเด้อพี่น้องเด้อคล้ายๆหมักเฟืองนี่แหละ หมากของเพิ่นนี่นี่นี่ มันจะเป็นเม็ดทางในมันพี่น้องเลย เอาไว้ขยายพันธุ์เม็ดมันเนี่ย นี่หมากตายแล้วพี่น้องนี่ผมจะเอาไปขยายพันธุ์นี่พี่น้องเกได้ที่แล้วนี่ ผมจะเอาไปตากแห้งแล้วขยายพันธุ์พี่น้อง เพราะอย่างมันเป็นโสมหายากแหละพี่น้องก็เลยสิขยายพันธุ์ไว้พี่น้อง ขุดขึ้นมาในหัวของเพิ่นจะเป็นป้องเดียวครับคล้ายๆกับมันเผาเด้อพี่น้องเด้อ คือจังผมลงในคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งหั่นล่ะ เอามาให้อะไรกินตาซะนี่ เอามาตากแห้งถ้าไปดองเหล้าเด้อพี่น้องเด้อ หรือท่านสิกินสดเลยก็ได้พี่น้อง บำรุงร่างกายท่านชายได้อย่างดีพี่น้องเอ้ย กินเฮิงเฮาใดตาเสน่ห์จังสีร่างกายจังสีดีขึ้นบางคนก็อาทิตย์กว่าพี่น้องบางคนก็สองอาทิตย์แล้วแต่ร่างกายของคนเนาะ แต่เฮาก็กินไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย อันนี้เพื่อเฮ็ดท่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเพื่อพี่เพื่อน้องเห็นแล้วสิได้ไป หาอยู่หากินหาตามโคกตามป่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเอามาตากแห้งไว้เด้อพี่น้องเด้อ กินแล้วเบื่อบ่ตาเสน่ห์บ่เบื่อครับผมพี่น้อง มันเป็นสมุนไพรเฮาก็กินตามที่อัน อัน หมอชาวบ้านตามประจำหมู่บ้านท่านนั่นแหละถามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ากินประมาณใดกินส่ำใด สมุนไพรทุกตัวมันก็มีทั้งคุณและโทษเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนท่านจะกินท่านก็ศึกษาเบิ่งดีๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับผมสังเกตเบิ่งมากมันในนี่แหละพี่น้อง ก่อนท่านจะกินท่านก็หาเบิ่งมากเบิ่งใบมันในนี่แหละที่ผมถ่ายให้เบิ่งนี่แหละ ออกสีม่วงๆสีอันอมน้ำตาลแดง บางใบมันก็สีเขียวเนาะพี่น้องเนาะต้นเดียวกันแต่หักสีบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ บางใบก็สีเขียวนี่นี่นี่บางใบนี่ก็สีเขียว บางใบก็อมแดงอย่างซี่แหละพี่น้องเอ้ย หูจักแล้วก็หาอยู่หากินพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเด้อ แล้วก็ฝากซ่องน้องใหม่ของบัวหลวงมาแล้วนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณครับผมขอบคุณครับ